ฝนกำลังจะมาครับ นครพนม เขตอำเภอโพนสวรรค์ ดูครับท้องฟ้าน่ากลัวไหม เนี่ย ลมกระโชกแรงมาก กำลังมาเนาะ น่ากลัวมาก จะได้ขายของไหมเนี่ย ไฟดับอีกแล้ว โอ้โห ฟ้าก็น่ากลัว ไฟก็ดับ ปิดปิดดับดับ ดับอีกแล้ว แค่นี้แหละ กลัว กลัวฟ้า